มาเด้อจ้า แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เฮา แกงทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ใส่กัน แกงทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ทั้งดอกผัก ร่วมค่ะร่วม แกงรวมแกงเปิด เต็มหม้อเลยพี่น้อง แบบว่าต้องกินข้าวเลยพี่น้องกินแต่ นี่แหละโลด คนทั้งหม้อนี่อันนี้หน่อไม้พี่น้องจ้า บ่มีน้ำอย่านางพี่น้องสาวเจนเอา ใบผักตำนินยอดผักตำนินปั่นเป็นยานางจ้ะ แซ่บคือกันจ้ะ เฮาก็ใส่ สาวเจนมักใส่ ดอกแค่ฝอยนำแค่ฝอยแค่ขาวนะพี่น้องที่สาวเจนเก็บมาใส่ถุงไว้พี่น้องจ้ะ ใส่เข้าไปเลยเยอะๆกินแต่ผัก กินแต่ผักกินแต่ผัก ใส่ไปเลย เต็มหม้ออันเนี้ย เนี่ยจ้ะ พี่น้องจ้า แล้วก็อันนี้หน่อไม้ที่สาวเย็นเตรียม สิเอาลงใส่อีก เอาเพิ่มสาวเจนเฮ็ดแบบนี้จ้ะแต่ว่าสาวเจนสิลวกน้ำร้อนอีกก่อน เพราะว่าแกะออกมาจากถุง คือ แกะออกมาจากถุงแล้วสาวเจนสิลวกน้ำร้อน แล้วก็เอาลง พอหม้อเดือดแล้วก็คือ ปรุงเลยจั่งซี้นะพี่น้องวิธีเฮ็ดสาวเจนก็คือหน่อไม้ก็สุกเห็ดก็สุกแล้วก็ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลมเกลียวเข้ากันเนาะค่ะเนาะให้มันได้รสชาติหม้อเดือด แล้วก็เห็ดเข้ากับน้ำผักน้ำหยังเรียบร้อยก็คือน้ำยานางเฮา สาวเจนแกงง่ายๆพี่น้องบ่ได้แกงยาก ประเภทรวมเม็ดใส่โลดแกงเปอะ บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้องนอกบ้าน เห็นแต่แสงไฟพี่น้อง เนี่ยจ้ะเบิ่งไฟงามๆแล้วก็มาเบิ่งแกงหน่อไม้เฮาพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เอาหน่อไม้ ลงไปเรียบร้อย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้อง ให้มันเดือดๆจักหน่อย มันสุกๆจักหน่อย แต่ว่าเห็ดอีหยังสุกหมดแล้วล่ะค่ะหน่อไม้อีหยังก็สุกหมดแล้วเพียงแต่ว่าเราต้มให้มันเข้า น้ำเข้าเนื้อเข้า ให้นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้มันรสชาติ เบิ่งเอาโลดพี่น้องใส่บักพริกก็ใส่เป็นเม็ดได้พี่น้องตำใส่บ่ได้ บาดนี้สาวเจนบ่ตำเครื่องพี่น้องสาวเจนใส่แป้งข้าวเหนียว นะคะ แป้งข้าวเหนียว สาวเจนสิละลายน้ำก่อนพี่น้องจ้า เนี่ยจ้ะ สาวเจนก็สิเอาน้ำลง ใส่แทน ข้าว ตำเครื่องเอาข้าวใส่จั่งซี้นะ สาวเจนใส่แป้งข้าวเหนียวแทนพี่น้องจ้า เราก็ตีให้มัน แตกๆโอ้ ลืม มันก็แตกแท้แตกว่าแตกสะเลยพี่น้องเฮ็ดบ่เคี่ยม มาเลยจ้ะทีนี้ น้ำกำลังเดือดๆเราเอามาโรยด้านหน้าเลยพี่น้องโรยคือน้ำกะทิ สองหม้อพุ่นเด้พี่น้องเฮ็ดเพื่อหมู่นำ บาดนี้เราก็ต้องคนเนาะพี่น้องเนาะคน คนคน คน คนเข้าไปเลย ให้เพิ่นเข้ากัน อันนี้ก็คนเข้าไป ถ้าเจนเฮ็ดสองหม้อพี่น้องหม้อใหญ่นี่สิเฮ็ดไว้ท่ากิน มื้ออื่นพู้นล่ะหม้อน้อยสิกินตอนแลง สิเอาไปฝากหมู่นำพี่น้องจ๋า ทำไปฝากเพื่อนด้วยผู้ใดอยากกินนำสาวเจนมาเด้อจ้า จ้ะ นี่ล่ะเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็แซ่บๆ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง พอสาวเจนกะเริ่มหิวแล้วจ้ะ มาจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกันจ้า หวัดดีจ้า